อ้าวมานี้มาดู พี ซี สองร้อยรุ่นหกครับโคมัตสุครับพี่น้อง ตักหินลูกรังครับ ตอนนี้ตักให้หกล้อกันครับผม น่าจะขับโดย วูดเกอร์ตีนผีพี่น้อง ขับสิบล้อด้วย ขับแมคโครด้วยครับวันนี้ นี่ก็คือสวนมะพร้าวเก่านะครับนี่ ต้นมะพร้าวไม่ได้ผลครับ เพราะว่ามันเป็นหินครับ บอ รอหาคลิป เฮ้ย ลงสาย ครับโดยวุฒิเจอครับ อาการมันเป็นอย่างนี้ครับวันนี้ ดูพี่น้อง อ๋อหินมาเลิกว่ะ
ดินมันหลายมั้งนะ
อืมเนี่ยมีต้นมะพร้าวเก่าอย่างเงี้ยพี่น้อง นี่คือสวนต้นมะพร้าว หินเลิกอยู่บ้านว่ะ บอสวัส หินเลิกอยู่บ้านว่ะ
เลิกเลิกอยู่มั้งแต่ว่าดินมันหนาถ้าเอาไป
อ๋อมันเรียกแต่มองว่ะ
นะ
เรามองกระเตื้อนเรามองกระเลิก
นะ
เรามองบ่มีหิน โอ้
บ่มีหินเลยปานนะ
บ่มีเลย
บ่มีเลย
โอ้อ๋อสมมติบ่มีสว่างขาขาบ่มีหินแล้วนะ
นะดินมัน
โอ้แต่อันนี้ดินเลิกกัน
นะ
เอาฮอดใส่ฮอดใต้คุณหล่ะฮอดนี่
จะฟาดนี่เหรอ
อ๋อ อ่ามาดูมุมนี้ครับเต็มแล้วครับผม ฮีโน่ครับ ดูพี่น้องใจรักแค่ไหนครับนี่ อันนี้น้องชายครับ เออ โอ้ยเกิดตีนผีพี่น้อง นี่นี่พี่ชายครับยืนคุมครับน้องชายขับอยู่ขับแมคโครครับนอน ดู รถเกอร์การตักหินอยู่ครับผม ว่าตักยังไงครับ เอาเลย ดูพี่น้องแดดร้อนไม่กลัว แต่ก่อนเป็นต้นมะพร้าวนะครับขายต้นมะพร้าวหมดแล้วครับนี่ เอาคนขับไปแส พอฮัดไปแสใช่นะ
กวางโซล่าตันฝ่ายที่ล่างกวางไปซื้อกวางรถ
<laughs> ตัดอีกแล้วเหรอ
กวางตันเวลาล่างแล้วแล้ว มึงตันอีกเนาะ เออปากกันเฮ็ดเด้อเอาจะไปซื้อกวางซะเนี่ย
<laughs> ไม่ถังโซล่ามีหน้ามีขี้เหงื่อหลายบ่
ทางมันจะสนิม
โอ้เม็ดละสนะ บ่แม่นั้นหรอใส่น้อยตันอยู่อ่ะ ใส่น้อยตันบ่
ว่า
ใส่น้อยนะ
จะน้อยกว่ามีนะ จะน้อยกว่าเขากวางด้วยมันวะ น้อยกว่ามีนะ
เขาปั๊มนะ ใส่น้อยกว่าเขาปั๊มได้ละเบอร์ยี่สิบสองนะ
มีกวางแล้วมันมาเข้ากวาง มันเลยกวาง นั่นเขาต้องกวางโซล่ามันหลักมีสายออกไปเขาปั๊มมันนะ
บ่มีมานะ เอา
กวางแล้วกวางแล้วไม่งล่างออกมามันสนิมเนาะ
กองดักหน้ามีป่ะบัดนี้
บัว
ขับรถอยู่ในป่าไม่ใช่ขับเลย โอ้ลูกหลังสวยครับตรงนี้ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็คือญาติกันเหมือนกันครับนี่ นี่ฉักเป็นลุงครับ นี่เจ้าของรถแมคโครนะครับอันนี้ก็ญาติกันเหมือนกันญาติกันหมดทุกคนนะครับนี่ สามคนยืนอยู่นี่ครับพี่น้อง เปลี่ยนโซเฟอร์มาอีกแล้วครับผม อันนี้ก็คือลูกชายเท่าแก่เสียทัศน์ เสียทัศน์ครับผม รถเกอร์ครับสิบล้อแล้วครับนี่ เปลี่ยนกันขับครับ ตอนนี้ก็ตักใส่สิบล้อครับ พี ซี สองร้อยรุ่นหกโคมัสุ เปลี่ยนกันครับพี่น้อง ตักใครตักมันครับเพราะว่ารถสิบล้อสองคันครับผม ตักรถรถสุฮัท วังหินนะนี่ ตอนนี้หินลึกครับผม ดูพี่น้องอ๋อหมดแล้วตอนนี้ โอ้ ตอนหินเปียกนะครับนี่ เอาเอาไปเลยคือเอาไปโอ้โห หินมางามนะมาตักกันมา โอ้ ตักขึ้นไปเมีย
ยิ้มเดี๋ยว เอาเจ้าเด้
เออเอาไปรดน้ำได้แล้วหินน้ำนี่นะพอแล้วยาวออก
โอ้ตั้ง เจ้ายังขายดิ
เอ อ
ยิงลง
ตัวข้าวบนละไปยินไว้เอาข้าว
คุณตัวเปิดนะเปิดนะ
เส ส่วนนั้นได้ผลอยู่
ไปกินได้
ส่วนนี้มันแห้งสบายเดี๋ยวมันแรงว่ะ
มันเลี้ยงนึงนี่มันฝ่ายจะคืนตัวเนี่ย
อ๋อ เขาไปขุดเป็นต้นรถไปปลูกบ้านนี่ไอ้วดนี่
เขาจะมาซื้อเอาเดี๋ยวล่ะ
บัวเจ้าหน้าเป็นยกไปแม่นะ
บ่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  ขั้นขุด ทำไมโคอยู่ใกล้ใครบ่
ยังไงบ้าเนาะไอ้บุตรเนาะหินเดียวนี่เนาะ
ยกอะไรไปขาย
เออไปกว้างสิหินอะไรพี่น้องเออ
อยู่มาต้อง
เขาแก่ครับเขาแก่ขับเองนะครับนี่เขาแก่เรื่องหินงามๆครับ เอาเมียนี่เอานี่คือบอตากันนี่ เออ
เอาไปปนกันไปเลยมันก็หินหินปนกันที่เขาแหละ
เมียดินยำนะ สี่บอกเมียคือบอกนี่นะเนี่ยเมียเนี่ย เก่าหรือเปล่าเมียเนี่ย เนี่ยเออ เออนั่นแหละเออเห็นว่านะหินงามก็รอต้องนี่นะ เออไป มาเสื้อไปหินเห็นว่านางงามว่าในหินนะมาเสื้อบอกว่าย่ามึงตัวว่ามามีหินนะ
เอาผงห้อนเอาอย่างไรหินงามนะ
เออ
เอาใส่ไปได้ลงโง่
เห็นว่ามันงามแล้วหินนะเห็นว่าไง
โอ้ยนะตรงนั้นละ
เอามันคือได้แล้วท่านมันนี่ มันคือเศร้าละ
ล่างดิ
ว่าที่เอากี้มันเศร้าสบายมันเป็นหางก็เลิกเป็นนะ
มันเป็นมึงเนี่ยเป็นรถน้อยจอดท่าอยู่นะ
จะไปล่างหางไหมวะนี่นะ
ย่านอยู่
ผมค่อยได้ล่างหางไหมเด้
ได้ล่างหางไม้แล้ว
ล่างหางไหมน้ำมันเกาเบาเลย
มันเป็นหินมันก็งามเพราะนั่นดิมันก็เอาแล้วโอ้
เออ
ก็เสียหน่อย
ไปลงใส่นี่เฮียนี่
โอ้โห
บ้านไหน
พูดนะดงพูดนะ
ลงใส่
ของไอ้พ่ออ่อยนะของไอ้ทองนะ ล่างแล้วมันก็เสา
อืม
ตันแล้วหัวล่างไหมไอ้เหี้ย
คือบอกเนี่ยไปยีกกันนะคือบอกคน
มันแหละน่าจะมันก็
ต้นไม้ก็พอง่ายว่ะ
บัว อยู่ลงมันเฮาอีกคนนี้ เออไปเลย
ว่าเอาเส้นไหนครับ
ทางหนองบัว
โลเฮแล้วหรอนะ
เฮ็ดตุปีกายพุ่น ทางหนองบัวหนองพุ่น ทางของเฮาจีนะ
เขาจีเทสแล้วว่ะ
เฮ็ดตุปีกายพุ่น
ยังไม่ลงหินใช่ไหม
อืม
มันก็ได้เลยหินนะเจ้าจังได้อีกหินนะ
ก็
ตักเล่นนะ
แต่สวกว่าฮะ
เออ ตักเล่นนะ
อืม เอามาอีดอก มันหน้าดินยังไม่หินเป็น
คือหินอยู่เนี่ย
แนวตักร่องขึ้นมาถมมา
เออไม่งั้นคือมีหินคือว่าไปไม่ได้ว่ะ
ลายแล้วนะนะ
เออลืมเอาหินว่าในมีหินเนี่ยนะอันนี้ มันแห้งจ้อยตอนนั้นมันแห้งได้อยู่นะ
แนวคุณร่องขึ้นมาถมมาแล้วถมมาเกียร์นะ
แมน